เชื่อใจพี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเกลลี่เป็นอะไรอะเกลลี่ลุก โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำก่อน เกลลี่เกลลี่ อะไร เร็วๆแม่เข้าห้องน้ำอยู่เราต้องรีบไป
ไปไหน
ไปเร็วๆ
ไปไหน
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปไหนอะ
เร็วๆไม่รู้ขึ้นมาก่อนเร็วๆ
ไปไหน
เออแหละ ไปเร็วไม่บอกไม่บอก
บอกแม่ก่อนไหม เดี๋ยวพี่ใหม่ขับรถเป็นเหรอเชื่อใจพี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเกลลี่โอ๊ยพี่เจ็บแขนอะเกลลี่เกลลี่ลุกเกลลี่เป็นอะไรอะเกลลี่ลุกเกลลี่ลุกเกลลี่
โอ๊ยเจ็บ
โอ๊ยพี่เจ็บแขน
โอ๊ยหนูเจ็บขา
โอ๊ยรถมันทับขาอยู่อะเกลลี่เดี๋ยวพี่เอาออกให้นะ
โอ้พี่ใหม่หนูลุกไม่ไหวพี่ใหม่โทรหาแม่ให้หน่อยค่ะ
พี่ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเลยเกลลี่พี่รีบมากเลยอะทำไงดีอะถ้าแม่รู้ว่าพี่เอารถออกมาแม่ด่าแน่เลย
พี่ใหม่ไม่ต้องกลัวแม่ด่าหรอกค่ะกลัวรถจะพังก่อนไหมคะ
โอ๊ยโอ๊ยเกลลี่
อุ้ยหนูมีนาฬิกานี่หนูโทรหาแม่ดีกว่า
โอ้ใช่พี่จำได้ว่าอันนี้มันโทรได้นี่
โทรได้อยู่แล้วค่ะเพราะมันคือ imoo Z1
โอ้เร็วๆรีบๆโทรเลยพี่เจ็บแขนมากเลย
เฮ้ยโล่งอกไปทีดีเนี่ยทันไม่งั้นนะกลางทางแน่เลย เอ้าเกลลี่โทรมาเนี่ย ฮัลโหลอะไรลูก
คุณแม่อยู่ไหนคะคุณแม่ทำอะไรอยู่
แม่เข้าห้องน้ำลูกกำลังปวดทุกข์ปวดทุกข์
แม่หนูรถล้มค่ะ
ฮะรถล้มเหรอลูกอยู่ตรงไหนลูก
แม่ออกบ้านมาแม่เลี้ยวขวาแล้วโค้งมาตรงทางโค้งนะ
เออไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวแม่ดู GPS ไปลูกนะกดก่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้ โอเคโอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รถล้มรถล้มลูกฉันรถล้ม
เลยเอ้ย
อยู่ตรงนี้เหรอ
แม่รถคนก่อนทับขาน้อง
โอ๊ยทำไมทำแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวโอ๊ยแม่ก็ตัวเล็กอะลูกเอ้ย
มันทำขา
ได้ไหมได้ไหมลูกได้ไหม
โอ๊ยเจ็บแขน
เอา ขาตั้งขาตั้งก่อนเร็ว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  โอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยรถฉันเป็นอะไรไปเนี่ยฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
แม่น้อง
รถ น้อง เกลลี่เป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้าง
โอ๊ยเกลลี่เป็นอะไร ขึ้นมาเร็ว
ฝนก็ตกเนี่ยเอาน้องมาทำไมเนี่ยลูก โอ๊ย โอ๊ยเป็นไงบ้างลูกไม่ถลอกไหม
แม่ค่ะน้องช้ำ
โอ๊ยขาช้ำหมดเลยลูก
โอ๊ย
โอ้เจ็บหมดแล้ว
อ๋อ มาเดี๋ยวแม่พาไปลูกนะไม่ใครบอกให้แม่เอารถมาเล่นนี่ลูก
โอ้แม่อย่าเพิ่งบ่นพาน้องกลับบ้านก่อน
โอเคโอเคโอเคเนี่ยเห็นไหมแม่บอกแล้วไงอย่าเอารถของแม่ไปเล่นดีนะเนี่ยลูกมีนาฬิกา imoo Z1 อ่ะไม่งั้นโทรหาแม่แม่ติดต่อกันไม่ได้แน่ๆเลยลูก
แม่ค่ะหนูเจ็บขาค่ะ
โอเคไปลูกไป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  ไปลูก ขี่รถมาแล้วนะ
เจ็บขา
ไปแล้ว
แม่รอหนูด้วยรถมันหนักโอ๊ย
เกลลี่พี่ใหม่
ค่ะ
คะ
ตอนนี้แม่ซื้อนาฬิกา imoo มาให้นี่ลูก
อุ้ยขอบคุณนะคะคุณแม่
อ้าวอันนี้เป็นของเกลลี่นะคะพี่ใหม่ลองเปิดให้น้องดูได้เลยลูก
อ่ะ อุ้ยเกลลี่สีชมพูแบบที่เกลชอบด้วย
อุ้ยสวยมากเลย
นี่พี่เอาออกมาให้ อุ้ยเกลลี่ดูสิสวยมากเลย นี่
ตัวนี้นะเขาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยลูกเขาเรียกว่า imoo Watch Phone Z1 ลูก
แม่คะตัวนี้ทำอะไรได้บ้างคะ
ตัวนี้เหรอลูกสามารถโทรเข้าโทรออกได้แชทได้ส่งข้อความเสียงได้วิดีโอคอลได้ระบุตำแหน่งได้และที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยสามารถแชทกลุ่มครอบครัวได้อีกด้วย
และนี่นะคะเพื่อนๆก็คือข้อดีของนาฬิกา imoo Z1 ที่สามารถใช้แทนโทรศัพท์มือถือได้ ทั้งถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้ และยังวิดีโอคอลได้อีกด้วย ที่สำคัญนะคะสามารถดูตำแหน่งของลูกๆได้ค่ะ และรุ่นนี้มีแบตที่อึดกว่าเดิมด้วยนะคะเพื่อนๆ และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้นาฬิกา imoo Z1 แบบเจลลี่ ก็สามารถหาซื้อได้ตามที่อยู่หน้าจอนี้เลยนะคะ และสำหรับที่นี้นะคะเจลลี่ก็ต้องขอตัวลาไปถ่ายรูปกับนาฬิกา imoo Z1 ก่อนนะคะ บ๊ายบาย